รถคันแรกที่เฮียซื้อนี่เป็นรถอะไรครับ
รถคันแรกที่ซื้อเป็นมิตซูบิชิประมาณปี เก้าสี่ ครับ
ซูซูชิปีเก้าสี่
หรือเขาเรียกในวงการรถเขาเรียกอีคา
อ๋ออี
เป็นสีแดงครับผม
อ๋ออีคา
ใช่
อ่าเลนเซอร์ใช่ไหม
อาร์เลนเซอร์ มิตซูบิชิเลนเซอร์
อ๋อ ต่อไปครับคำถามที่สองครับใช้เวลานานแค่ไหนครับถึงได้มีลูกค้าคนแรก
มีลูกค้าคนแรกใช้เวลานานแค่ไหน โอ้ ถ้าเปิดเต็นท์มีลูกค้าคนแรกก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ แต่แต่กว่าจะจบลูกค้าก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยขายรถ เขาก็เลยแบบประมาณว่ายังไม่มีความน่าเชื่อถือ กว่าจะจบราคาได้ กว่าจะจัดไฟแนนซ์ กว่าจะจัดผ่านหัว เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เปิด dealer สมัยก่อนก็จะเป็น G Capital กับสยามพาณิชย์ลิสซิ่ง
คำถามที่สามครับสิ่งที่ยากที่สุดในการเปิดเต็นท์รถคืออะไรครับ
สิ่งที่ยากที่สุดในการเปิดเต็นท์รถก็คือหนึ่งเงินทุนแหละครับ
<laughs>
<laughs> เงินทุน
แน่นอน
ยากที่สุด แล้วก็การดูรถเป็นนะครับ
อ่า
ส่วนงานขายนี่ก็น่าจะตามรองลงมาจากการที่เราต้องซื้อรถให้เป็นก่อน เพราะกำไรมากกำไรน้อยเนี่ยมันอยู่ที่การซื้อรถเข้าอะครับ
คำถามต่อไปครับคำถามที่สี่ทำยังไงให้ธุรกิจเติบโตและอยู่ได้นานถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าครับ ซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็มอบความจริงใจให้กับลูกค้า ไม่ต้องไม่เขาเรียกไม่มีหมกเม็ดนะครับ รถเป็นยังไงก็แจ้งลูกค้าไปอย่างนั้น
อ่า
อ่าถ้าเราไม่อยู่ลูกค้าก็จะเชื่อถือในตัวตัวแบรนด์ของเรา เชื่อถือในวินออโต้ซึ่งรถของเราก็คือรถที่มีคุณภาพและไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไร
ครับผม
ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับ
อ่าตอนนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ ยี่สิบ ปี แต่ถ้าเกิดทำจริงๆก็ ยี่สิบสอง ปี
สุดท้ายครับอยากให้ฝากโปรโมชั่นก่อนสิ้นปีหน่อยครับ
โอ้ ตอนนี้ทราบทราบกันอยู่ว่ารถมือสองเขาเทราคากันขายนะครับ โปรโมชั่นนี่ตามเขาเรียกว่ามีทุกโปรโมชั่นนะครับ ขอให้มาซื้อเราจริงครับ ตอนนี้รับทุกเงื่อนไขนะครับ
อ่า
ขอให้คุณลูกค้าน่ะมามาดูรถกับเราก่อน ชื่นชอบรถโปรโมชั่นอยากได้แบบไหน ถ้าลูกค้าเครดิตดี เราจัดการให้หมดครับ
อ่าใช่โอเคครับเพราะว่าทางเต็นท์เรานี่คือโปรโมชั่นก็คือตามใจลูกค้าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ คอนเซ็ปต์คือตามใจลูกค้า
อ่ะ
<laughs>
อยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยครับอยากได้ของแถมอันนู้นอันนี้อันนั้นอยากได้ช่วยผ่อนอยากได้เงินทุนหรือว่าอยากได้เอาไปลองขับฟรีก่อนทดลองใช้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเต็นท์รถวินออโต้ไว้นะครับ เพราะว่าเต็นท์รถวินออโต้มีความจริงใจในการให้บริการ คิดถึงรถมือสองคิดถึงวินออโต้นะครับ คุณลูกค้าสนใจอยากได้โปรโมชั่นอะไร เลือกได้ตามใจชอบนะครับ วินออโต้รถสวยคุ้มค่า ราคาถูกใจครับ